สนับสนุนโดย Real เตอร์ Mini the Heavy เอ้ยเพิ่งกินหมูกระทะเสร็จเอ้ย สวัสดีพวกสหายของฉัน และนี่ คืออาวุธของฉัน มัน ยิงเร็วถึง 2,500 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็ มันจะทำให้ศัตรูนั้นมันถึง 40,000 ถึง 5,000 damage กว่านะ คนถ้าเขาจะใจ โอ้พระเจ้าก็ซาชา แกใครตกมาจับกันฉัน มันคือ มีคนมาชนฉันบอกว่ามันฉันอ้วน ก็ใช่เลย โยไม่ใช่แล้ว ฉันมีปัญหาที่กับไอ้อาวุธนั้น ฮ่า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  ร้องไห้ไม่พอ สนับสนุนโดย Real เตอร์ Mini the SANDVICH โอ้ โอ้ โอ้มาเอ้ยมันอยู่ตรงนู้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นนั่นแหละมันคือคำสั่ง มันจะหนีไปแล้ว อย่าทำแบบนั้น โอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่เจ้าไม่เจ้าไม่เจ้า โอ้มันทำให้เลือดฉันใจกันเลย โอ้ย แกอย่าทำแบบนั้น มันกลายเป็นทีมที่จะ สมองฉัน